วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูที่ดินสวยๆที่อำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินเปล่าไว้ปลูกบ้านทำที่อยู่อาศัยแบบอยู่ในแหล่งชุมชน แต่ก็มีความเป็นธรรมชาติ ที่แปลงนี้ถือว่าเป็นช้อยที่ดีเลยสำหรับการตัดสินใจนะครับเพราะว่าขนาดเนี่ยกำลังดีอยู่ที่ สอง งาน สามสิบ ตารางวา และที่ดินตรงตัวเมืองแบบนี้ปกติราคาก็จะสูงเป็นธรรมดานะครับแต่ที่เนี่ยเปิดตารางวาละแค่ สองหมื่น บาท ดูจากภาพมุมโดรนที่เราถ่ายมาประกอบกันก็ได้นะครับว่าบริเวณรอบๆนี้นะครับก็เป็นบ้านอยู่อาศัยขนาดใหญ่กันแทบหมดเลยนะที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าที่ตรงนี้มันเดินทางสะดวกมากเลยนะครับอยู่ไม่ไกลจากตัวตลาดกระทุ่มแบนห่างกันประมาณกิโลเดียวที่ตรงนี้ผมว่าจุดเด่นคือบรรยากาศและความสงบครับจากที่เห็นภาพมุมสูงนะครับก็จะมีต้นไม้เนี่ยรายล้อมเลยแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวแม่น้ำท่าจีนครับเอาเป็นว่าขอนำเสนอด้วยความจริงใจต่อพี่ๆที่ดูกันอยู่เลยนะครับที่แปลงนี้สวยจริงสะดวกจริงและที่สำคัญมันเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับสำหรับแปลงแบบนี้ที่จะใช้ปลูกบ้านดังนั้นถ้าใครมองหาอยู่แล้วไม่ติดเรื่องราคาว่าตารางวาละ สองหมื่น บาทหรือถ้าอยากจะซื้อเยอะกว่านี้ก็สามารถมาต่อรองกันได้นิดนึงนะผมว่าที่บอกแบบนี้ก็เพราะว่าที่แปลงนี้มันถูกแบ่งจากแปลงใหญ่นะครับในพื้นที่ติดกันที่เห็นเป็นต้นไม้ขึ้นเขียวๆนี่แหละครับจริงๆแล้วมีอยู่สี่โฉนดแต่ละแปลงก็แบ่งเป็นขนาดเท่าๆกันดังนั้นราคาก็คือเท่ากันแหละครับเอาเป็นว่าพี่ๆท่านไหนถ้าดูแล้วชอบในตรงทำเลนี้แปลงแบบนี้แต่อยากได้ขนาดที่มันใหญ่กว่านี้ก็สามารถที่จะซื้อเหมายกทั้งสี่แปลงนี้ไปได้เลยนะครับโดยไม่ต้องมานั่งแบ่งโฉนดอีกทีให้เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะครับเอาเป็นว่าขอสรุปคลิปนี้อีกทีแล้วกันนะครับเรานำเสนอที่ดินในอำเภอกระทุ่มแบนนะครับขนาด สองร้อยสามสิบ ตารางวาเปิดราคาตารางวาละ สองหมื่น บาทมีถนนเดินทางสะดวกด้านหน้าที่และก็อยู่ในโซนของหมู่บ้านนะครับดังนั้นตอบโจทย์เลยสำหรับใครที่จะซื้อไปสร้างบ้านหรือถ้าอยากจะทำจัดสรรขายแล้วสู้ราคาไหวก็เหมาะนะครับเพราะน่าจะสร้างบ้านที่ทำราคาได้ดีพอสมควรนะครับตรงที่แปลงนี้เอาเป็นว่าใครดูแล้วสนใจนะครับอยากจะดูเพิ่มเติมอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากจะให้เราพาไปดูที่จริงทักมาหาเราทำการนัดติดต่อเราไว้ก่อนได้เลยครับถ้าติดขัดเรื่องใดอยากจะคุยเพิ่มเติมแบบไหนอยากจะต่อรองราคากันยังไงเรายินดีให้บริการทุกเงื่อนไขทุกระดับประทับใจแน่นอนครับคิดถึงที่ดินอสังหาสมุทรสาครคิดถึง M-Land Property นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ